ธรรมะไม่ได้เป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นของจริงเป็นแนวทางช่วยให้เราพ้นทุกข์ เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัว ลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อ ภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์จะเปลี่ยนแปลง และจะกลับหายไปเป็นชาติที่ต่ำทราม ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ หรือกำลังจน จนน่าทุเรศ เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือเป็นยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่น โอวาทธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ถาม การสร้างถาวรวัตถุ ถ้าเราได้สร้างไว้บ้าง แม้ไม่ได้มรรคผลในชาตินี้ ก็จะเป็นพื้นฐาน เป็นปัจจัยนำร่องไปใช่ไหมครับ หลวงพ่อตันท่านตอบว่า เป็นเสบียง เป็นทานบารมี สละความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากใจของเรา เป็นเสบียง ทีนี้ในการเดินทางในปัจจุบันของเรา ก็ยังมีอัตภาพร่างกาย มีธาตุขันธ์ เราก็ใช้เสบียง ต้องใช้ทรัพย์ ในการใช้จ่ายเดินทางไปแต่ละแห่ง จิตวิญญาณก็เหมือนกัน จิตวิญญาณเป็นนักท่องเที่ยว จะเดินทางไปภพน้อยภพใหญ่ ถ้ายังมีการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร บุญกุศลที่เราทำไว้คือเสบียงทานบารมี ที่เราเสียสละ นี่คือเสบียงเลยล่ะ ฉะนั้นคนที่เกิดมานี้ ทำไมบางคนจึงอยู่ในเพศฐานะกษัตริย์ เศรษฐี หรือคนยากจน คนพิการ ทำไมจึงแตกต่างกัน เพราะทำบุญทำกรรมมาไม่เหมือนกัน อาศัยอานิสงส์ ผลของทานบารมี ผลของบุญที่ได้ทำมาไว้นี่ ให้คนเราที่เกิดมาดีบ้าง หยาบบ้าง รวยบ้าง จนบ้าง แตกต่างกัน เพราะบุญกุศลทำมาไม่เหมือนกัน แต่พอเราเกิดมาแล้ว ถ้าเรามีสติปัญญาไม่ประมาท เราก็สร้างบุญต่อ ทานบารมี ถ้าพูดถึงสร้างนะ เราอย่าคิดว่ามันพอนะ มันต้องสร้าง ต้องสร้างถึงชาติสุดท้าย ทำไปเรื่อยๆ มีโอกาสทำไปตามเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าเราเกิดมามีทรัพย์เท่าไหร่เราทำหมด ถ้าทำหมดอย่างนั้นนี่หมายถึงการจะออกบรรพชาอุปสมบทแล้ว ออกแสวงหาโมกขธรรมแล้ว แต่ถ้ายังไม่พร้อมอยู่ในเพศของฆราวาสนี่ก็ทำตามกำลัง อย่างพระพุทธเจ้านี่ ท่านให้แบ่งทรัพย์ที่หามาได้นี่ ส่วนหนึ่งไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ส่วนหนึ่งฝากไว้ในธนาคาร ยามจำเป็น ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ได้เบิกมาใช้จ่าย ส่วนหนึ่งทางสังคม ใช้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตามงานเพื่อนฝูง ตามงานสังคม เอาไว้ช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์กัน บางทีเสียปัจจัยไปเฉยๆ เสียทรัพย์สมบัติไปเฉยๆ อีกส่วนหนึ่งฝังไว้ใต้ดินเป็นอริยทรัพย์ภายใน ทำบุญในพระพุทธศาสนา นี่ท่านก็แบ่งทรัพย์ ไม่ใช่ว่ามีทรัพย์เท่าไรก็ทำหมดนะ มันจะอยู่อย่างไร อันนั้นเป็นเสบียงที่ติดตามไป บางคนคิดว่าเราเกิดมามีความทุกข์ยากลำบากแล้วนี่ เราหาเช้ากินค่ำยากลำบากแล้วก็ไม่ทำบุญต่อ มันก็ไม่ได้ เพราะเราทำบุญมาน้อย ถ้าไม่ทำบุญต่อ มันก็ไม่มีบุญต่อไป ยิ่งบางคนมีน้อยก็ทำน้อย ข้าวทัพพีหนึ่งก็ได้บุญ กับข้าวสักอย่างหนึ่งก็ได้บุญ มีน้อยทำน้อยก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องอายทำความดีนี่ แต่บางคนนี้คิดว่า ฉันยังไม่ค่อยมี พอรวยก่อนแล้วค่อยทำ ระยะเวลาระหว่างนี้ไปจนถึงในช่วงเวลาที่เราจะสามารถสร้างตัวตั้งฐานะได้ อาจเป็นห้าปีหรือสิบปี เกิดเราตายไปก่อนยังไม่ได้ทำ มันรอไม่ได้ บางคนก็มีศรัทธาอยากจะทำนะ ตั้งใจจะทำนะ แต่พอการเวลาผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่ง เกิดเปลี่ยนใจไม่อยากจะทำแล้ว นี่ พระพุทธเจ้าบอก ถ้ามีจิตเป็นบุญเป็นกุศล อยากทำบุญให้รีบทำ เพราะถ้าไม่รีบทำ กิเลสจะมา ความหวงความตระหนี่จะไม่อยากทำแล้วมันเปลี่ยน สังเกตดูบางคนคิดว่าจะทำบุญนะ แต่ก็ยังไม่ทำสักที ยังไม่มีโอกาสจะทำ คอยไปคอยมาไม่ทำแล้ว คือกิเลสมันเข้ามาแย่ง เพราะฉะนั้นทานบารมีสำคัญ เราคิดว่ามันพอ แต่ที่จริงมันไม่พอ อย่างเราเป็นพระนะ เราสละมาแล้วนี่ เราไม่แสวงหาทรัพย์ภายนอกแล้วนี่ ขนาดเราเป็นพระนะ มีอะไรที่สงเคราะห์เจือจานได้ ก็ของที่มันเหลือของสงฆ์จากแจกหมู่คณะ ก็เอาไปทำทาน แต่เราไม่ปรารถนาอะไรนะ แต่บางทีหมู่คณะมา อย่างกฐิน หมู่คณะมาจากสาขานะ ที่อีสานขาดผ้าเราเลยแจก ของอย่างไหนขาดไปดูที่ห้องคลังเลย มีอะไรก็เอาไป เพราะว่าเราเหลือใช้จากหมู่คณะแล้ว เราก็แจกให้เป็นประโยชน์ นี่ก็เป็นทานบารมีอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้หวังอานิสงส์ แต่เราสงเคราะห์หมู่คณะไป หรือเขาจะไปแจกพวกชาวเขา มีของอะไรเขาก็มาเอา พวกพระนะ มันก็ต้องทำทุกคน ฉะนั้นจงอย่าประมาท เมื่อมีโอกาสได้ทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นทานเล็กทานน้อย บุญเล็กบุญใหญ่ จงรีบทำเสียเมื่อมีโอกาส เพราะคนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน หรืออาจจะไม่มีก็ได้ โอวาทธรรมหลวงพ่อตันธีรจิตโต วัดบุญญาวาส อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี